โอ้ย พี่น้อง ออนซอนจุ่มนี้ครับ ป๊าด เบิ่งติล่ะครับ มีแต่งามๆ ครับ มีแต่ดอกแกงเลยครับรุ่นนี้ ทางนี้อีกฝั่งหนึ่งครับ โอ้ย พี่น้อง ว่าแม่นเอามาปลูกไว้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ พ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนำครับ บ่ว่าสิเป็นทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนำครับ เช้ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดคือเก่าครับ มื้อนี้บ่าวนัดก็พาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าหาเลาะเก็บเห็ดคือเก่าครับ หมายมื้อนี้ก็มาหมายเก่าครับ ป่าบ้านหนองเม็ก ตำบลในคา อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลครับ มาพ้อกันเช้ามื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 14 ครับ เดือนพฤศจิกา ปี พ.ศ. 2567 ครับ มื้อนี้ก็ไปลุ้นไปรับชมกันครับพี่น้องว่าสิได้สิหมานกันบ่ครับ เดินทางผู้เดียวคือเก่าครับ สาวก้อยก็หยุดพักผ่อนครับ มายังคันใดครับ ลุ้นเบิ่งนำกันครับ มื้อนี้ว่าสิได้สิหมานกันส่ำใดครับ ไปครับ ก่อแดงดอกแรกครับ เห็ดบดขอนครับ ของเมื่อวานนี้มาบ่ทันครับ เหลือแต่ฮอยครับพี่น้อง สงสัยพี่น้องเพิ่นเก็บเมื่อวานนี้ครับ เพิ่นมาเบิ่งแต่เช้าครับ บ่าวนัดมาฮอดป่าก็ตี 5 กับ 6 โมงครับ มาพ้อขอนน้อยเพิ่นครับ ได้แกงน้อยอยู่ครับนี่ ดอกกำลังงามครับ ปลายขาวแล้วครับ แกงได้ซุปได้ครับ ก่อแดงครับ มาเมื่อวานนี้บ่เห็นครับ ก่อแดงครับ จุ่มหนึ่งครับ จุ่มหนึ่งครับ บุ้ย พี่น้อง ดอกนี่ เมื่อวานก็บ่ได้เข้ามาเบิ่งครับ ก่อแดงครับ เห็นอยู่นี่สองจูมครับ จูมที่สองครับ จูมที่สามครับ อยู่นี่อีกสองครับ ผึ้งขาลายครับ แดงหนาครับ แดงหนาครับ บรรยากาศมื้อนี้ก็แดดออกแต่เช้าครับพี่น้อง คือจั่งบ่ครึ้มคือเมื่อวานครับ เมื่อวานนี่ครึ้มครับ ลุ้นเบิ่งนำกันครับมื้อนี้ ป่าก็ซุ่มน้ำหมอกครับป่า เพราะว่าฝนก็คือสิถอยแล้วครับฝน เพราะว่าท้ายปีแล้ว มื้อนี้ป่าก็สิเงียบๆ ครับมื้อนี้ เป็นเห็ดแดงหนาครับ สีเพิ่นบ่แดงครับ จูมหนึ่งครับ เห็ดก่อ เห็ดหน้าแหล่ครับ ก่อแดงครับ ยอดได้ยอดหมานตอนนี้ครับ ตอนนี้ก็ 8 โมงสิ 9 โมงแล้วครับ กำลังได้เห็ดเคิ่งกะต่าครับพี่น้อง เป็นเห็ดรวมครับ เห็ดบดขอนแหน่ เห็ดก่อ เห็ดผึ้งก็บ่จักดอกครับ ก็เป็นเห็ดแดงหนา เห็ดหน้าแหล่สองสามดอกครับ ลุ้นกันต่อครับ แดงหนาครับ ผึ้งขาลายสองดอกครับ กำลังงามเลยครับ เห็ดผึ้งนี่ก็ห่างๆ ครับ ดอกกำลังงามครับ แดงหนาครับ ผึ้งขมิ้นครับ เห็ดไข่โพนครับ กอแดงครับ แดงหนาครับ กอแดงครับ เห็นฮ่มนี่สองดอกครับ อุ้ย พี่น้อง ดอกนี่แบบใหญ่ครับ ปิ้งป่นครับ กอแดงนี่ครับ แดงหนาครับ ว่าแต่เพิ่นสิบ่ออกครับ เมื่อวานนี้ก็บ่ได้ลงมาครับ ออกอยู่ครับ แต่ว่าออกบ่สุดขอนครับ คู่เทื่อนี่สุดครับขอน แต่ว่าจุ่มทางหลังงามแฮงครับ จุ่มนี้ก็สิเป็นรุ่นซุบแล้วครับ จุ่มนี้ โอ้ย พี่น้อง ออนซอนจุ่มนี้ครับ ป๊าด เบิ่งติล่ะครับ มีแต่งามๆ ครับ มีแต่ดอกแกงเลยครับรุ่นนี้ พุ้นครับ แม่นเบิดครับ เป็นสันเป็นสันไปเลย กำลังงามครับ ทางนี้อีกฝั่งหนึ่งครับ อุ้ย พี่น้อง ว่าแม่นเอามาปลูกไว้ครับ อันนี้เป็นเห็ดป่าครับพี่น้อง เห็ดธรรมชาติครับ เห็ดบดขอนครับ มีแต่งามๆ ครับ เก็บตัวนี้ก่อนครับ ในตาเห็ดก็ เห็ดดินเห็ดหยังก็สิเต็มตาเลยครับ เลยมาส่องเบิ่งเห็ดบดขอนครับ เมื่อวานนี้ก็บ่ได้ลงมาครับ มามื้อนี้ก็พอดีครับ รุ่นนี้ก็แกงได้อยู่ครับรุ่นนี้ แต่ว่าไปฮอดเฮือนก็ซุบครับ เป็นรุ่นซุบ แต่ว่ารอบนี้เพิ่นออกบ่หลายครับ ออกบ่เต็มขอน แต่ว่าไปออกอยู่ทางเหง้าเพิ่นครับ ทางปลายออกบ่หลายปานใดครับ รุ่นนี้ครับ ปลายขาวครับรุ่นนี้ อันนี้เอาบ่ได้แล้วครับ เปื่อย ทางนี้ดอกแกงครับ ทางนี้ งามแฮงครับ กะต่าก็เต็มแล้วครับ สิได้เก็บใส่ขอดเสื้อ ค่อยสิเอาไปใส่ถุงอยู่รถครับ ถุงก็บ่ได้เอามาครับ ว่าแต่เพิ่นสิบ่ออกครับ ลงมาเบิ่ง ดอกแกงครับรุ่นนี้ กำลังพอดีแกงครับ เก็บใส่ขอดเสื้อครับ เก็บช้าแหน่ครับ เก็บมือเดียว ตั้งกล้องก็ยากครับ เก็บเห็ดขอน งามแฮงครับ เอาทีละฝั่งก่อนครับ รุ่นนี้ก็งามครับ รุ่นนี้ เป็นสันอยู่ครับ ขอนบินครับ คันเต็มขอนคือสิงามแฮงครับ คันมามื้ออื่นนี่ ซุป ลุ้นซุปเบิดครับ อันนี้ก็ลุ้นแกงครับ จุ่มสุดท้ายครับ ยอดได้ยอดหมานครับ เห็ดรวมก็เกือบเต็มตาครับ เป็นเห็ดขาว เห็ดแดง เห็ดผึ้งขาลายครับ เห็ดก่อ หลากหลายเห็ดอยู่ครับ เห็ดบดขอนก็ได้แกงบักใหญ่ครับ ขอนเดียวครับพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็ออกบ่เต็มขอนปานใดครับ คันออกเต็มขอนนี่เต็มครับ ถุง 10 โล ดอกกำลังงามครับ ลุ้นแกงครับ ลุ้นแกง ลุ้นซุป ไปเบิ่งอีกขอนหนึ่งครับ คันมีก็พอได้ตื่มกันครับ บ่มีก็สิได้ออกเมือครับ นี่ก็สิเที่ยงแล้วครับ แนมมาเป็นขาวๆ อยู่ครับพี่น้อง เห็ดปวกไก่น้อยครับ แต่ว่าเพิ่นอยากบานแล้วครับ พุ้นครับ อุ้ย แม่นเบิดเลยครับ เป็นขาวๆ เลยครับ บานเฒ่าแล้วครับ หาลายเฒ่าแล้ว มาพ้อตอนจูมสิเก็บเอาอยู่ครับ เป็นง่าน้อยเพิ่นครับอันนี้ ลุ้นซุปนะครับ ขอนตามป่าล่างก็สิบ่ค่อยใหญ่แฮงครับ หลายแต่เป็นขอนซีน้อยๆ ครับ ต้นซีบ่ใหญ่ แต่ว่าก็พอได้แกงอยู่ครับ แกงได้ครับต้นนี้ เอาละครับ พ่อแม่พี่น้อง ก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านแล้วครับ มาสรุปยอดได้ยอดหมานกันครับมื้อนี้ นี่ครับผลงานที่ได้ มื้อนี้ก็หมานอลังการครับมื้อนี้ ได้จนเหลือกะต่า จนได้ใส่ถุงครับ อันนี้เป็นเห็ดบดขอนครับ ขอนเดียวครับ ขอนในถุง อันนี้ก็เป็นขอนซี่งาซี่น้อยๆ ครับ ในตานี่ก็สิเป็นเห็ดรวมครับ เป็นเห็ดแดงนา เห็ดก่อ เห็ดผึ้ง เห็ดขาวดินครับ แล้วก็เห็ดบดขอนครับ ถือว่าหมานครับมื้อนี้ เห็ดบดขอนก็ได้หลายเติบครับ ในตานี่ก็มีครับ อยู่ทางล่างก็มีครับ บ่าวนัดว่าสิเก็บออกมาก็ย้านเห็ดดินเพิ่นมุ่นครับ ก็เลยเอาไว้ครับ เอาละครับพ่อแม่พี่น้อง ก่อนจบคลิปนี้บ่าวนัดก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนำครับ บ่ว่าสิเป็นทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนำครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์นำครับ สำหรับคลิปมื้อนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องไปนำครับ ก็ไว้ถ้าลุ้นนำกันคลิปใหม่ๆ ครับพี่น้อง สำหรับคลิปมื้อนี้บ่าวนัดก็ต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องเดินทางกลับบ้านครับ ไว้ถ้าลุ้นนำกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอา พ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ